ตกแรงโต้ฝนเนี่ย โอ้ธรรมดาที่ไหนตอนนี้ อันนี้อยู่ที่สังขะนะครับผม ลมแรงในต่างหาก ครับ ครับตอนนี้อันนี้น้ำท่วมสังขะนะครับผม นะครับ ครับตอนนี้นะครับน้องนักเรียนก็สัญจรมานะครับ นะครับ ครับ ครับน้ำท่วมนะครับผมในสังขะนะครับผม ครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับผม นะครับ ผมจะให้ดู นะครับ นะครับ อันนี้ที่อำเภอสังขะนะครับผมเส้นทางไปสีขอนะครับผม เส้นทางไปสีขอนะครับผม นะครับน้องมอเตอร์ไซค์รถดับแล้วนะครับผม อันนี้เป็นท่อระบายน้ำนะครับผมเนี่ยผมจะให้ดูเลยนะครับผม อันนี้ท่อระบายน้ำมีอยู่แค่นี้แหละครับผม นะครับ ท่อระบายน้ำนะครับผม มีอยู่แค่นี้แหละท่อเดียวนะครับผม ครับ ครับเดี๋ยวนี้อำเภอสังขะนะครับผม เส้นทางที่จะออกไปสีขอรภูมินะครับผมน้องรถสถานไม่ติดนะครับผม นะครับ เนี่ยขนาดฝนตกนิดเดียวนะครับผมเนี่ย ยังมีถังขยะลอยมานะครับผมนะครับ ครับ ก็เทศบาลอำเภอสังขะนะครับผมพิจารณาด้วยนะครับผม นะครับผม นะครับเส้นทางที่จะออกไปสีขอนะครับผม นะครับ
ไอ้เหี้ย
นะครับ นะขยะก็ลอยนะครับตอนนี้ขยะลอยอยู่ นะครับ นี่เนี่ยท่อระบายก็มีอยู่แค่นี้นะครับผม อันนี้จะเป็นท่อระบายน้ำนะครับ